สวัสดีค่ะ ทอฟฟี่เป็นจุดซ่อมคอมนะคะ กับช่วงทอฟฟี่แกะกล่องค่ะ วันนี้เนี่ยทอฟฟี่ก็โดนวงวงหนึ่งตกมานะจากการเปิดไปเจอ MV เพลงหนึ่ง ชื่อว่า Going Crazy
미쳐가는 나는 미쳐가네 미쳐가네 내게 미쳐가네.
ของวงอะไรให้ทาย วง TREASURE นั่นเองนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเราชอบท่อนฮุกของเพลงนี้ แล้วก็ไปนั่งดูศิลปินว่าเป็นใครอะไรยังไง โดยส่วนตัวไม่ค่อยได้ตามอะไรสักเท่าไหร่ จนกระทั่งเราหลงรักเสียงแรปทุ้มๆของเขาคนนี้ ส่วนตัวเรามองว่าเสียงเขามีความเหมือนท็อปวง Big Bang เราก็เลยนั่งฟังเพลงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
Wow.
ก็รู้สึกว่าเอ้ยสมาชิกวงน่ารักดีนะแล้วก็ฮารุโตะเนี่ยก็แบบชอบ แล้ววงนี้เขามีเจไลก็คือสมาชิกจากประเทศญี่ปุ่นก็จะมีฮารุโตะ มีโยชิ อาซาฮิ มาชิโฮะ นั่นแหละพอเราโดนตกเสร็จเราก็ไปดูว่าจะสนับสนุนน้องๆเขาได้ยังไง แล้วปรากฏว่าน้องเขาก็เพิ่งออกอัลบั้มแรกมาเป็น3เซตแบบนี้
Wow.
ซึ่งเพิ่งรู้ว่าถ้าเกิดว่าซื้ออัลบั้มเนี่ยมันก็จะแถมของพรีเมียม แล้วก็มีของที่เป็นแบบรูปภาพสุ่มหรือเปล่า เราก็ไปถามเพื่อนที่เป็นติ่งวงนี้ นางก็เชียร์ว่า
อันนั้นอันนี้อันโน้นนะมึงต้องซื้ออันนี้อีท็อปมึงต้อง pre อันนี้นะ
แล้วเรารู้สึกว่าเราถูกโฉลกกับปกอัลบั้มเซตนี้มาก เพราะว่ามันมีสีที่ค่อนข้างถูกจริตเรานะ สีออกแนวพาสเทล เราก็เลยซื้ออันนี้มาแล้วกันนะสนับสนุนน้อง
Wow.
แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าให้อัดคลิป unbox แล้วก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าจะสุ่มได้อะไรบ้าง แต่บอกก่อนว่าคนที่เราอยากได้คือฮารุโตะหมายถึงอยากได้ภาพ <laughs> หมายถึงอยากได้ภาพนะคะ อยากได้ฮารุโตะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะคะ ในการเปิดกล่องสุ่มภาพอัลบั้ม เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะสุ่มได้ใครกันเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เราก็ต้องขอบคุณโอโนะจังด้วยนะคะสำหรับการหาร้าน pre ให้นะคะ เห็นว่ากันว่าจะ pre จากทางตัวค่ายเองก็ได้ หรือว่าตัวแทนนำเข้าก็ได้ ขอบคุณด้วยที่เป็นธุระให้นะคะ นี่ตัวแพ็กเกจคือสวยมาก แพ็กเกจนางน่าสะสมอ่ะ อ๋อ จะเป็นปกนี้ เป็นปกพลาสติก แสดงเป็นปกใสแบบนี้ แล้วเราก็จะต้องเปิดออกมาอย่างนี้ใช่ไหม
Wow.
แสดงอันนี้ก็เป็นซีดี เป็นแผ่นซีดีเพลงอยู่อย่างนี้ นี่ซีดีอัลบั้มแรกของน้อง เป็นสีนี้ ตรงซีดีนี้แอบหักคะแนนนิดนึงนะ คือเราเป็นประเภทที่เหมือนแบบถ้าสมัยก่อนอะเวลาฟังเพลงซีดีอะไรพวกนี้ใช่ไหมเราจะทนุถนอมในการเลือกจับแผ่นซีดีมาก แต่อันนี้ก็คือซีดีคือต้องดึงออกมาอย่างเงี้ยรู้สึกว่ากลัวมันเป็นรอยเฉยเป็นพวกโรคจิตนะอีทอฟฟี่เป็นพวกโรคจิตค่ะ เป็นอัลบั้มภาพ photobook น้องเป็นสมุดจดแล้วก็มีภาพน้องๆนะคะทำออกมาแบบเราไม่กล้าใช้อะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นการ์ดปะทะเดนน้องคือใคร
Wow.
อาซาฮี เพื่อนฉันชอบอาซาฮี หน้าตาจิ้มลิ้มจังเลยโอ้ยดูหล่อจัง เนี่ยข้างในจะเป็นแบบเนี้ย ทะเดนวาวซ่าไหมแล้วก็ดึงออกมาก่อน อันนี้คืออะไร เหมือนแผงเล่นการ์ดยูกิสมัยก่อนเลย First Album First Step Expect อ๋อ สะสมการ์ด member ของวง มี 12 ใบงี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากได้ให้ครบเนี่ยก็ต้องซื้อ 12 อัลบั้มมาสุ่มแล้วก็เอามาหาแลกกันถูกต้องไหม เรามาลุ้นกัน คนนี้คือใครอ่ะ ทะเดบังเยดำ แล้วก็ได้อันนี้ มีฮารุโตะด้วย นี่ไง มีฮารุโตะ เป็นฮารุโตะ บังเยดำ แล้วก็จีฮุน นี่อ๋อได้น้องบังเยดำนะ เราได้เป็นเซตของบังเยดำหมดเลย สติกเกอร์ทะเดนี่คือต้องขูดเหรอ อันนี้ต้องขูดใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยขูด ไม่กล้าขูดเลยทะเดนคนนี้ใครอ่ะ ก็ต้องกราบขออภัยแฟนคลับนะคะ เรายังจำน้องได้ไม่ครบ ใช้คำว่าน้องนะคะ เพราะว่าเราเช็คอายุแล้ว น้องเขาอายุน้อยกว่าเราประมาณ 10 ปีเลยค่ะ คนนี้น่าจะคิมจุนกยูเดาเอาดูจากเทียบนะคะ ข้างในสมุดพก เราขอเรียกอันนี้ว่าสมุดพกแล้วกัน ข้างในสมุดพกก็จะมีภาพอุ้ยคนนี้น่ารักจัง คนนี้น่ารัก ไม่รู้จักอีกแล้วอ๋อเป็นภาพสมาชิกทั้งหมดแน่เลย เฮ้ยน่ารัก ข้างหลังเนี่ยจะเป็นเนื้อร้อง อัลบั้มเซตแบบนี้น่ารักจังเลย ดูสิโอ้ยน้องน่ารักจังเลยโอ้ย เฮ้ยคนนี้น่ารัก ไอ้ฉันได้ซ้ำกันบ้างหรือเปล่าเนี่ยฉันดูไม่ออกเลยอ่ะจริงๆคนที่ทำให้ฉันรู้สึกจำได้ครั้งแรกไม่ใช่ฮารุโตะแต่เป็นบังเยดำแล้วค่ะเพราะว่าบังเยดำโผล่มาบ่อยมาก <laughs> นี่ไงฮารุโตะตะเดนน่ารักคิ้วๆไอ้คนนี้ก็หล่อนะมุมข้างหล่อมากเลย
Wow.
เดี๋ยวต้องไป inbox ถามเพื่อนที่หลังนะว่าไอ้ที่เราสุ่มได้เนี่ยคืออันไหน อีทอฟฟี่ไม่รู้ค่ะ คือแค่รู้สึกว่าโดนน้องตกจาก Going Crazy นะมาเจอ Going Crazy แล้วชอบ แล้วก็หาฟังไปเรื่อยไปเอ่ยโอเคสำหรับเซตนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
Wow.
เรามาแกะเซตต่อไปกัน เราจะทำเป็นอย่างรวดเร็ว บังเยดำคนที่จำชื่อได้บังเยดำค่ะเด้สีเขียวจะเหมือนกันไหมข้างในเป็นเซตสีเขียวแบบเขียวล้วนเลยนะซีดีก็น่าจะเป็นสีเขียวด้วยเช่นกัน โอ้ยแผ่นสีเขียว แล้วก็ทดีโอ้ย สมุดก็ไม่เหมือนกันนะ สมุดพอออกมาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบอัลบั้ม อันนี้จะดูเป็นความ photobook มากกว่าเล่มสีฟ้า นี่ spoil ให้ดูนี่ ถ้าอยากเห็นก็คือไปดูแบบเต็มๆเอา ไปอุดหนุนน้องเขา ภาพคนละเซตกัน
Wow.
ภาพคนละเซตกันเธอ ไม่ใช่มีแค่สีอย่างเดียวที่แตกต่างนะ ตัว photo album ข้างในก็แตกต่างกันนะคะ แล้วก็สมุดพกที่เราได้ในเล่มนี้ทะเดนได้ของคนนี้ อันนี้ก็ไม่เหมือนกันโอเค ที่ไม่เหมือนกันคือสุ่มเข้าใจละ น้องชื่อโดยอง โอเค โดยอง โดยอง ได้ปกน้องโดยองมา เรามาดูรูปกันดีกว่าว่าเราได้รูปของใครบ้าง ก็ตัวแผ่นสะสมก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกัน เป็นตารางให้สะสม 12 นาย เรามาดูกันว่ารูปภาพเราได้อะไรของใครบ้าง ได้จุนฮู อาซาฮี แล้วก็ยุนแจฮัก นี่นะเราได้ภาพนี้มา ไม่ซ้ำกันเลย นี่ได้สองคนนี้ อุ๊ย คนนี้น่ารักจัง แล้วก็ ฉันจะจำชื่อคนนี้ได้แม่นเลยค่ะ บังเยดำ นางก็ตามฉันมานะคะ ตอนนี้ซ้ำหนึ่งใบคือบังเยดำ นี่ใบสีลงคือได้คนนี้ แล้วก็ได้อีกใบหนึ่ง อันนี้เราเก็บไว้ไปขูด ได้สติกเกอร์อันนี้สำหรับสีเขียวได้สติกเกอร์อันนี้ เก็บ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 เดี๋ยวค่อยไปอวดเพื่อนต่อ ต่อไป อันสุดท้ายสีโอโรส อาจจะไม่ได้แบบ reaction วีดวีดวาย เพราะจำสมาชิกวงไม่ได้ แต่ขอให้ได้เจไลสักคนหนึ่ง เหมือนเดิมข้างในแล้วก็ตัว CD เองก็เป็นสีโอโรสเช่นกันคะแนน โอ้ข้างในก็เป็นเซตน้องๆเล่นเกมน้องๆเล่นเกมโอ้ยเอาจริงไม่กล้าใช้ไม่กล้าเอามาใช้เอามาขีดเขียนอะไรใดๆนะเพราะว่านางก็จะมีหน้าเปล่าๆให้เขียนโน้ตเขียนอะไรอย่างเงี้ย
Wow.
เรามาดูสมุดพกที่เราได้ดีกว่า คนนี้เราว่าน่าจะเป็นคนญี่ปุ่นนะเราดูจากปกแล้วไม่ใช่ นี่ได้น้องชาเวฮายอนซอกนานี่น่ารักน่ารักคิ้วๆมีรูปน้องตอนเด็กเรามาดูเซตนี้กันว่าจะได้อะไร นี่ก็เป็นเหมือนเดิม 12 นายเอามาให้สะสม ภาพรุ้งรุ้งทะเดน เอ๊ะ เหมือนซ้ำ คนนี้ซ้ำ แล้วก็รูปนี้ซ้ำ
ฮารุโตะ บังเยดัม จีฮุน ซ้ำ
แล้วก็ได้รูปน้องคนนี้ทะเดน ทะเดนทะดอ นี่ก็สติกเกอร์ของแพ็คสีส้มยังไม่หมด นี่โปสการ์ดทะเดน โอเค เรามาขูดไอ้3อันนี้กันดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไง เข้าใจคอนเซปต์เลยนะ TREASURE สมบัติเนี่ยก็คือให้เราขูดหาสมบัติ ก็ยังไม่ get ว่าคืออะไรนะ เฮ้ย อย่างนี้เขาเรียกว่าได้อะไรอะ Sorry นี่คืออะไร ซิงเกิลเหรอ หรือว่าขอแสดงความเสียใจด้วย เดี๋ยวลองดูอีกอันหนึ่งเฮ้ย Sorry อีกแล้ว Sorry 2อันแล้ว อันสุดท้าย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Sorry อีกแล้ว
Sorry อีกแล้ว Sorry สองอันแล้ว Sorry สองอัน
Sorry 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 นิกกันนิกกันนิกกันนั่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 นว่าโจปาโจปาโจปาโจเบเบ ก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะก็จะให้ความบันเทิงกับคุณผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะแลกอาซาฮีกับฮารุโตะก็สามารถติดต่อหลังไมค์มาแลกกับท็อฟฟี่ได้นะคะโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะช่วงท็อฟฟี่แกะกล่องก็จบเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าจะหาอะไรมาแกะอีกรอลุ้นกันค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะบาย Crazy love, I'm going crazy love.